นะจ๊ะ
สนับสนุนโดยไวไวรสหมูสับต้มยำซองสีฟ้า
จะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจายเชิญนะผู้ชาย ที่มาให้ทำลาย ใจ ฉัน
เอาอีกแล้ว นี่ เรียกเสียงปรบมือจากคณะกรรมการได้เลยนะครับเพลงนี้เลือกเองหรือมีผู้ใหญ่เลือกให้
เลือกเองค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เพราะค่ะแล้วก็ใช้พลังเสียงมีทั้งเสียงสูงเสียงต่ำภายในภายในบทเพลงค่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นเรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการดีกว่าเริ่มที่พี่เอครับ
ใบเตยใบเล็กของพ่อ น่ารักน่าหลงไหลซะเหลือเกินจริงๆแล้วถ้าเป็นวิทยุอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับถ้าเป็นนะจะเปิดแล้วเปิดอีกอยู่อย่างเงี้ยครับให้เธอร้องเป็นสิบสิบรอบฟังแล้วมันไม่เบื่อลูกเล่นลูกอะไรมันมีครบครันอยู่ในนั้นครับเป็นไงล่ะ What's up ลืมไปเลยเออมันกลายเป็นแบบว่าตรงนั้นก็ทำได้ดีพอมาตรงเวทีลูกทุ่งหนูก็ทำได้สุดยอดอีกแล้วครับท่าน
ขอบคุณค่ะ
พี่สุครับ
ใบเตยใบเล็กของแม่
โอ้ยพ่อแม่เยอะเลยคราวนี้
พอเห็นเด็กมีแววก็เริ่มหาที่เกาะแล้วเรา ไม่มีอะไรจะติจริงๆนะลูก มันมีนิดๆหน่อยๆแต่มันเป็น feel นี่คือ feel ธรรมชาติจริงๆแล้วหนูร้องได้ถึง คนเลวใจร้ายสุดจริงๆร้ายจริงๆแล้วอยากจะยิงจริงๆเลยผู้ชายคนนั้น เป็นกำลังใจให้เลย
พี่ยิ่งครับ
ใบเตยเล็กของพี่ยง
โอ้ยครอบครัวใหญ่เลยคราวนี้
เฝ้าติดตามใบเตยมาหลายอาทิตย์หลายวิกมา ใบเตยพัฒนาในการร้องมากๆฟังแล้วมันมีความสุขจริงๆนะเสียงละเอียดลูกคอลูกเอื้อนลูกหลบเสียงเนี่ย เอาเหอะ ยิ่งยงก็ทำไม่ได้ หาข้อติไม่เจอครับโชคดีครับน้องใบเตย
ขอบคุณค่ะ
พี่ว่านครับ
หืม พูดไม่ออก ญาติเยอะแล้วไม่ต้องนับพี่เป็นญาติก็ได้ ตอนร้องเพลงสตริงนะครับ มันพี่ถามทางนู้นแล้วว่าน้องเขาร้องเพลงลูกทุ่งเข้ารอบมาเหรอ บอกว่าใช่ผมว่าจะบ้าแล้วคนร้องเพลงสตริงขนาดนั้นร้องเพลงลูกทุ่งเข้ารอบมาทำไมทำไมเออเอาสักทางหนึ่งไหมแต่ถ้าหนูเก่งสองทางแบบนี้อาจารย์ขวาซ้ายตากล้องครับข้างบนครับปรบมือให้น้องใบเตยด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละพี่ว่านยกนิ้วให้เลยนะครับมาถึงพี่ฝ้ายบ้างครับ
คนเรานักร้องสักหนึ่งคนเนี่ยจะร้องเพลงได้หลายๆประเภทเนี่ย เดี๋ยวนี้ หายากและที่สำคัญร้องแล้วก็เป็น แบบนั้นๆยิ่งหายากเข้าไปใหญ่น้องใบเตยร้องสตริงได้ดีมากร้องลูกทุ่งได้ดีมาก ไม่มีอะไรจะตินะคะสำหรับวันนี้แต่แต่ถ้าจะให้แนะนำพี่แค่อยากให้น้องระวังสอเสือลองสังเกตตัวเองเวลาร้องสอเสือนะมันมี ขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ พี่ตาครับสุดท้ายเลยครับ
ขอสุดท้ายสั้นๆกระชับกระชับเลยนะคะไม่มีอะไรจะติน้องแต่พี่พูดได้เลยว่าวันนี้หนูร้องแบบนี้เนี่ยนะ สุนารีต้องกลับไปทำนา สุนารีต้องกลับไปทำนา
ทำไมนะเรา
ตักลีลาต้องกลับไปเดินแบบเลยลูกเอ้ยแบบ
ทำไม ขอบข่ายงานมันไกลกันเหลือเกินครับ
เอาละไม่มีอะไรติออกมา perfect มากลูกเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมลิงโจรแปลกปลอมย่องมาตอนหนูหลับ พอลืมตาแม่จิตใจหนูหายวับจำไว้ว่าชาติสตรีอย่างฉัน ก็มีหัวใจเหมือนกันเจ็บเช่นกันเมื่อโดนยา
มันเต็มร้อยไปหมดเลยครับมันไม่มีอะไรไม่มีข้อบกพร่องเลยที่คณะกรรมการ